ภารกิจพิชิตใจอีไข่ขาว EP 15 มาแล้วค่ะ เจอตัวมันแล้วลงไปหามันกันเถอะ พอลงไปถึงกูก็แหกปากเรียกแล้วมันก็รีบวิ่งมาเลย ไปค่ะไข่ขาวลูกแม่ ไปนิติกัน ไปเอาของ วันนี้แม่สั่งรอยัลคานินมาให้ดูสองแพ็ค พอเอาของจากนิติเสร็จกูก็เดินหามัน เพราะว่ากูหามันไม่เจอ ไข่ขาวลูกแม่หายไปไหนลูก ว่าแต่ เอ๊ะ พวกมึงเห็นนั้นไหม นั่นนั่น ขาขาวๆ ขาของใคร เรียกก็ไม่มาด้วยนะพวกมึง เอาอีกแล้ว มันนอกใจกูอีกแล้ว มึงโดนเฆี่ยนนะอีไข่ขาว อย่าให้กูเจอ นั่นไงเจอตัวแล้ว นางแพทย์สยามมึงมานี่เลย แต่พอกูไปเห็นใกล้ๆ อ้าว อีเหี้ยมึง มันไม่ใช่ไข่ขาว มึงใครเนี่ย โผล่มาจากไหนอีก แม่งเหมือนอีไข่ขาวทุกจุดเลย เหมือนยันไข่เลยพวกมึงดู พี่คนนี้เขาบอกว่าอีตัวนี้มันเป็นเจ้าถิ่น อีไข่ขาวกลัวมาก โอ้ ไข่ขาวลูกแม่กลัว มันแอบอยู่นี่เองแหละลูก ไป ไปกินข้าวกัน เทอาหารให้นางกินเสร็จก็นั่งเล่นสักพัก กูเลยถือโอกาส นี่แน่ มึงมานี่เลยไข่ขาว กูขออุ้มมึงสักทีหนึ่งสิให้เป็นบุญ อ๋อ ตัวนี้มันอย่างกับวุ้น กินเสร็จมันก็มาดมของเล่น มันอยากเล่นพวกมึง กูก็เลยพามันเล่น เล่นไปเล่นมาเล่นไปสักพัก มืด มืดแล้ว งง กูงงมาก ลงมาหามันตั้งแต่แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย ตอนนี้มืดแล้ว ตรงนี้ยุงเยอะมาก กูเลยชวนมันไปเล่นที่ล็อบบี้ มันก็เดินตามกูมา เล่นได้แป๊บหนึ่งมันก็นอนจ้องอะไรไม่รู้ อยู่ๆ ฝาแฝดมันก็วิ่งมาแล้วมันก็คู่กันพวกมึง โอ้ย ปวดหัว อะไรก็ไม่รู้ เรื่องวุ่นๆ ของวัยรุ่นอาหารเปียก อีไข่ขาวก็กลัวมากพวกมึง รีบหนีขึ้นมาอยู่ข้างบน แล้วอีตัวนั้นก็วิ่งไป แต่มันก็ไม่ยอม มันซุ่มรออีไข่ขาวลงมาอยู่ จนพี่ยามต้องไปยืนไล่มันให้มันไป ว่าไปมุมเสยอีไข่ขาวก็เหมือนซาลาเปาเหมือนกันนะ ก็แยกย้ายกันไปนอน ตี 1 ครึ่งกูลงมาซื้อข้าวกิน อีไข่ขาวมันก็ยังอยู่ที่เดิม พวกมึงไม่ลงมาเลย นอนขดเป็นก้อนกลมๆ น่ารักอะ แต่พอมันได้ยินเสียงกูมันก็ตื่นพวกมึง ว่าแต่ โอ้โห โอ้โห ใช่เลย ใช่เลย ผีชัดๆ ผีชัดๆ เล่นกันมาทั้งวันแล้ว EP นี้แยกย้ายกันไปนอนนะลูก ไข่ขาวลูกแม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ